นะครับภูตะวันสัญจรก็พาพี่น้องเกษตรกรมาเยี่ยมชมสวนมะพร้าว นะครับ ตรงนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี นะครับ ตรงนี้เป็นอำเภอเขาย้อยใช่ไหมฮะ อ่ะพี่บอกชื่อนิดหนึ่งฮะชื่อ
ประทีปนวมจิต อยู่อำเภอเขาย้อย ตำบลบางเข็ม
จังหวัดเพชรบุรี
แล้วก็บ้านจังหวัดเพชรบุรี บ้านเลขที่เจ็ดหมู่หนึ่ง
ครับ
ตรงนี้เรียกว่าบ้านกล้วย
อ๋อเบอร์โทรพี่เบอร์โทรนิดหนึ่ง
เบอร์โทร ศูนย์ ศูนย์แปดเก้า สองสองสี่เจ็ดสี่ เจ็ดสี่เก้าสาม
นะครับนี่เป็นเกษตรกรทำสวนมะพร้าวน้ำหอม นะครับ ตรงนี้ก็ใช้มาประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ ถ้าจะไม่ผิดที่ผมมาบรรยายอยู่ นะครับก็แรกๆตอนแรกมะพร้าวได้เยอะไหมฮะ
ก็ไม่ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
มะพร้าวเป็นโรคด้วย
มะพร้าวเป็นโรคด้วยครับโรคมะพร้าวก็มีหนอนหัวดำแมลงตำหนามนะครับ ต้องระวังนิดนึง นะครับ แล้วก็หลังจากใช้นะครับ รอบก่อนเก็บได้รอบละกี่ลูกได้ฮะตอนนี้มะพร้าว
ตอนนี้ก็ มันเฉพาะส่วนนี้มัน ทั้งหมดเลยนะรอบหนึ่งก็ เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยลูก
ตอนนี้ตอนนี้ได้เก้าร้อยแล้ว
เก้าร้อยลูก
อ่า
นะครับลูกห้าสิบบาทนะครับรอบที่แล้ว
เออ
นะครับก็ได้ค่อนข้างเยอะนะครับนี่เป็นสวนมะพร้าวนะครับผ่านไปผ่านมาก็มาแวะเยี่ยมชมได้นะครับตรงนี้นะครับหลายต้นนะครับมะพร้าวนะครับตรงนี้ก็เป็นนะครับสวนมะพร้าวนะครับที่เราดูตรงนี้ นะครับเยอะแยะนะครับมะพร้าว มะพร้าวนะครับบางครั้งถ้าเกิดว่าเอนไซม์น้อยนิกเกิลน้อยก็จะหลุดร่วงบ่อย นะครับลูกไม่ก็ติดนะครับแล้วก็ถ้าธาตุสารอาหารไม่พอ นะครับดูก็จะแหลมนิดนึงนะครับก็จะเป็นมะพร้าวตกไซส์นะครับมะพร้าวก็คัดออก นะครับเพราะฉะนั้นปุ๋ยภูตะวันนะครับก็มีธาตุสารอาหาร นะครับไม่ว่าธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม นะครับมีกรดฮอร์โมนมีกรดอะมิโนธรรมชาติ นะครับมีเอนไซม์ นะครับตระกูลของ นะครับไคโตซานในการกระตุ้นนะครับแล้วก็พวกกลุ่มของสารและแมลงต่างๆนะครับร่วมด้วยเชื้อจุลินทรีย์นะครับที่ทำให้มะพร้าวตรงนี้ดีขึ้นมาเพราะมะพร้าวนะครับต้องคนที่ทำสวนมะพร้าวนะครับตอนนี้ก็ฝากพี่น้อง นะครับให้ดูแลใจใส่นิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามะพร้าวเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถที่สร้างรายได้ ให้กับพี่น้องเกษตรกรคนไทยค่อนข้างเยอะเพราะว่าประเทศไทยส่งออกมะพร้าวอันดับหนึ่งของโลก นะครับเพราะฉะนั้นมะพร้าวนะครับราคาบางครั้งดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติแต่ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรคนไทยนะครับไปช่วยดูแลสวนนะครับโดยเฉพาะมะพร้าวน้ำหอมเขตนี้นะครับต้องระวังนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของหนอนหัวดำ นะครับถ้ามีหนอนหัวดำเข้ามาก็ใช้นะครับ บี ที ทูริซีดนะครับฆ่าหนอน นะครับถ้ามีกลุ่มเชื้อรามาก็ใช้ตระกูลของพวกไตโคเดอร์มานะครับอาเซนัมวิดีวีเลนช่วยเรื่องของเชื้อรา เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากนะครับพี่น้องที่ทำเกษตรกรเอาใจใส่ดูแลต้นไม้ให้ดีเหมือนกับดูแลลูกนะครับแล้วต้นไม้ก็จะให้ชีวิตพี่น้องที่ดีขึ้นนะครับฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ